เลยเร็วเร็ว
แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็โอเค วันนี้ TouchDiving นะครับ ในเครือของ MultiCamp 2010 นะครับ TouchDiving ก็อยู่กับดำน้ำอาทิตย์ที่แล้วคง
มึงใส่ชุดนี้ดำน้ำเลยเหรอ
ใส่ชุดนี้ดำน้ำครับ เพราะว่าเราจะขึ้นไปเชิงยุทธวิธีนะไปผู้คุม
ไปยาแนว
ตอนสมัยผมทุย นะครับก็อาทิตย์ที่แล้วคงติดตามกันแล้วนะครับ เราเพิ่งกลับมาจากการสอน DSD นะครับ Discover Scuba Diving กันที่สุขุมวิท 67 สอนให้กับน้อง อาสาสมัครของสว่างนะครับมูลที่สว่าง
พูดไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงลงนะ พูดไปพูดไป
โอ้มีการพากย์อย่างนั้นด้วย นะครับ ก็สอนให้กับน้องๆอาสามูลที่สว่างนะครับ ก็มากันทั้งสว่างของชลบุรี แล้วก็สว่างของสระบุรีนะครับ ก็ชื่นชมเลยนะครับน้องๆ skill ดีมากนะครับ ใช้เวลาเรียนกันไม่นานเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็คงจะออกส่งใบ cer ตามไปให้นะครับ มีใบ cer ด้วยเพื่อนๆที่สนใจนะครับ แต่วันนี้คงไม่ใช่เฉพาะแค่ DSD นะครับ เรามาคุยกันในส่วนของ อุปกรณ์ดำน้ำมือสองกันบ้างนะครับ วันนี้มี BCD นะครับ อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในการดำสกูบ้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นมือสองที่เพื่อนๆฝากขายไว้นะครับของ XS Scuba นะครับไซส์ SM
SM
เห็นนะครับ SM นะครับ สภาพโดยรวม โอเคเลยแหละนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมเลยสังเกตดูนะครับ เราเป่าอากาศเก็บไว้นะครับ นี่เห็นนะกดยุบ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 อยู่เลย นะครับ ด้านหลังตัว strap รัดแท้งอะไรก็ยังดีนะครับ มีช่องใส่ตะกั่วอยู่ด้านหลังด้วย นะครับ สภาพโดยรวมโอเคครับ ก็เป็นสินค้ามือสองที่เพื่อนๆฝากขายไว้นะครับ ราคา เอาอย่างนี้ละกันเอาราคาพิเศษไปเลยนะครับ ตัวนี้ 6,000 บาท นะครับ 6,000 บาทสภาพเกินกว่า 80% ยังดีมากนะครับ เพื่อนๆสนใจก็เข้ามาสอบถามกันนะครับช่องทางติดต่อกับพวกเราครับ ง่ายๆนะครับ มาในไลน์ก็ได้นะครับ เข้ามาคุยกับเราในไลน์ ID MultiCamp 2010 นะครับ ดูคลิปวิดีโอย้อนหลัง MultiCamp 2010 หรือช่องทางใหม่นะครับ Instagram MultiCamp 2010 คิดเลยไม่ออกโทรหาขูครับ MultiCamp 2010 ก่อนจบทิ้งท้ายนิดนึง วันนี้เห็นผมแต่งตัวแปลกหน้า แปลกตาไปหน่อย เสื้อกันหนาวลายทหารช่วงนี้หน้าหนาวแล้ว นะครับ หลายที่เริ่มหนาวหลายที่ฝนเริ่มตก ตอนนี้เราเอาเสื้อกันหนาวมือหนึ่งและมือสองของ US มามากมายนะครับ สอบถามกันได้ติดตามกันดูเร็วๆนี้ จะมีเสื้อกันหนาวลงกันให้พรึบเลย
อ่า
สอบถามกันได้นะครับ เจอกันครับ